Tawˇ nawˬ peuˬ yaw duˇ la sa, biˇ chaw mawˬ sa liˇ sa kaꞈ.
ริมฝั่งวังน้ำค่ำลงคงมีแสงจันทร์ คืนหนึ่งคืนนั้นพบกันน้องเอ๋ยสองคน เมืองเหนือ
เฮ้ เธอนั้นเป็นลูกบ่าวบ้านนา
เป็นแอร์โฮสเตส พอเขียนเสร็จก็รีบเอาไปส่ง ครูอ่านแล้วลงความเห็นว่าเขียนเด็ด แต่มีอีกอย่างที่หนูยังเขียนบ่เสร็จ เป็น top secret ที่เก็บไว้นานพอดู บ่กล้าบอกครู แต่หนูกล้าบอกอ้าย อยากเป็นอะไร อยากให้อ้ายรับรู้ อยากเป็นคุณหมอ เป็นพยาบาล อยากเป็นครู อีกอย่างคือหนู อยากเป็นแฟนกัปตัน
นักร้องบ้านนอกบ่เคยออกเทป แต่งหน้าเธอ
โทรศัพท์พร้อมยัง นับ 1 ถึง 3 นะคะ เดี๋ยวบอกทีละเบอร์ช้าๆ
โอเค
นะ หนึ่ง สอง สาม
เบอร์ที่ 1 นะคะ 0923656559 ตื๊ด
แทนแทนแทน
พี่มาเจอคนงาม คนงาม มาเที่ยวดาวคะนอง
ว่าเธอคือใครคนนั้นที่ฉันรอ สวยงามมากเลยค่ะ ข้างบนท้องฟ้า ความรักของเราผูกพันใจสอง